ศบาลตำบลโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ 120 ปีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อวันพุธที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโคกสำโรง ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พระสงฆ์จำนวน 10 รูปเดินทางมาถึงสถานที่จัดพิธี จากนั้นเวลา 6:45 น.ผู้เข้าร่วมพิธีเดินทางถึงสถานที่จัดพิธี โดยมีนายเชางามรัตนการ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกสำโรง พันตำรวจเอกพงศ์สุริยะ สุวรรณพันธ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง พันตำรวจโทเสริญราชแก้วปนทอง สารวัตรป้องกันและปราบปราม ผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพะเนียด นายนครสิริมงคลบุญเกต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีเขต 3 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล พนักงาน ประชาชนจิตอาสา เดินทางร่วมพิธี จากนั้นนายณรงค์ชัย จำรัด นายอำเภอโคกสำโรง ประธานพิธีเดินทางถึงสถานที่จัดพิธี ยืนตรงทำความเคารพ และเข้านั่งประจำที่นั่ง พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์จำนวน 10 รูป ขึ้นนั่งบนอาสน์ ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบพระรัตนตรัย ประธานในพิธีจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี กราบ3 ครั้ง ผู้ร่วมพิธีลุกขึ้นยืน และถวายความเคารพ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่ปฏิบัติพิธีสงฆ์อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการถวายเครื่องไทยธรรม ประธานในพิธีทอดผ้าไตรจำนวน 10 ไตร พระสงฆ์สดับปังกร พระสงฆ์อนุโมทนาประธานพิธีกรวดน้ำ จากนั้นประธานพิธีกราบพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชา ประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้ร่วมพิธีลุกขึ้นยืนและถวายความเคารพ จากนั้นเวลา 8:30 น.ผู้ร่วมพิธีประจำจุดยืนตามลำดับเข้าวางพานพุ่มและผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยพร้อมกันส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชนและภาคประชาชน วางพานพุ่มเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตามลำดับดังนี้ ด้วยสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราพระบรมราชชนนี วันที่ 21 ตุลาคม 2563 รัฐบาลเห็นสมควรให้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยให้กระทรวงมหาดไทยแจ้งจังหวัดและอำเภอดำเนินการ จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพิธีวางพานพุ่มและจัดนิทรรศการณสถานที่ประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือตามที่เห็นสมควรเหมาะสมเพื่อให้กิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลาคม 2563 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติอำเภอโคกสำโรงและเจ้าหน้าที่ในสังกัดพร้อมใจร่วมพิธีในวันพุธที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลโคกสำโรง